โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่อง Duscore Thailand นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล Duscore ดอท เน็ต กันอีกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างเวสต์แฮมเปิดบ้านและการมาเยือนของบัสคาโทโพล่าเวลาตีสองของคืนนี้ด้วยนะครับผมมาดูฝั่งทางเวสต์แฮมนะครับผมห้านัดหลังสุดเจ้าบ้านยิงไปทั้งหมดสิบลูกนะครับผมส่วนอันดับอยู่อันดับที่หนึ่งคะแนนยังไม่มีนะครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนนะครับผมห้านัดหลังสุดยิงไปทั้งหมดสิบห้าลูกนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่สี่คะแนนยังไม่มีเหมือนกันครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะครับราคาต่อรองอยู่ที่สองควบสองครึ่งนะส่วนราคาสูงต่ำวันนี้อยู่ที่สามลูกครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดวิเคราะห์ผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกสูงเต็มนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทีมเยือนมีอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ วันนี้สูตรให้ไม่ต่างกันมากนะครับผมแต่วันนี้ผมให้ฝั่งของทางเจ้าบ้านหรือว่าฝั่งทางเวสต์แฮมมีโอกาสชนะมากกว่านะครับให้ตามฝั่งทางเจ้าบ้านได้เลยวันนี้ฟันธงนะครับวันนี้น่าจะมีขั้นต่ำสองลูกกันอย่างแน่นอนนะครับผมแนะนำไปสูงแรกสูงเต็มตามสูตรบอกเลยนะส่วนใครที่อยากจะรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานนะครับผมใช้งานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมใครที่สนใจนะครับสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมเมดมินรอตอบนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย